สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้มาอัปเดตการถอนเงินนะครับที่เราถอนเงินไปเมื่อวานอยู่ด้วยกัน 2 ยอดนะครับผมนะ600นะครับ672 บาทจุด26 สตางค์ด้วยกันนะครับผมนะเป็นรายได้ก้อนแรกนะที่ผมได้ทำการถอนมาเมื่อวานนะครับไม่ว่าจะเป็นการถอนด้วยเงินสีเขียวนะครับ320 บาทก็ถอนสำเร็จนะครับ นี่คือเป็นยอดเงินที่เข้ามานะครับ True Money นะวันที่ 21 พฤศจิกายน 320 นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการถอนเหรียญนะครับ 352 บาทจุด26 สตางค์นะครับ อันนี้เลยเนาะ ก็ได้รับมาเหมือนกันนะวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 วันนี้ทุกคน 6 โมงเช้าเลยนะครับผม 352 บาทนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมนะผมก็นะครับ เมื่อวานนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆของวิดีโอผมนะผมถอนไปเงินสีเขียวนั้นเหลือประมาณไม่กี่บาทเองทุกคนนะ แล้วก็ผมเพิ่งเจอทุกคนนะตอนแรกนะผมคิดว่าการหาเงินสีเขียวนั้นสามารถที่จะหาได้แค่ในส่วนของรางวัลใหญ่แล้วก็การเล่นเกมนะครับปกติเราเล่นเกมไปนะครับผมนะเล่นเกมไปพอจบด่านเนาะมันสุ่มแหละไม่แน่ใจว่าประมาณด่านเท่าไหร่เหมือนกันอันนี้เขาสุ่มนะเราจะน้ำมันหมดอะไรสักอย่างหรือไม่ก็รถเสียนะครับผมนะเราก็ต้องทำการดูวิดีโอเพื่อรับเงินเขียวใช่ไหมอันนั้นคือช่องทางที่ 1 2 ก็คือการใส่รหัสเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งก็คือรับใส่ตรงนี้ทุกคนนะ30 บาทนะที่เราจะได้รับนะแล้วก็คุณจะได้รับคือ 30 บาทเป็นเงินเขียวนะ3 คือจากการที่เราไปเล่นเกมผ่านด่านนะครับสูงสุด 500 บาทก็คือเขากำหนดว่าเราต้องเล่นถึงด่านเท่าไหร่บ้างนะถึงจะได้รับไป 50 บาท 50 บาททุกคนเนาะซึ่งเล่นไปนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ด่านที่ 125 ทุกคนนะตรงนี้นะครับผมนะก็ยังไม่รับแต่ว่าแล้วเงินสีเขียว 658 บาทนี้มาจากไหนทุกคนนะมาจากตรงนี้ทุกคนนี่เนาะ มาจากตรงนี้เลยนะครับผมนะก็ เดี๋ยวผมนะเปิดให้ดูนะครับนี่ทุกคนนะ ผมนะครับไป กดนะครับที่ทุกคนสินค้าขาดแคลนตรงนี้แล้วก็สินค้าขาดแคลนระยะยาวนะผมจะกดอันนี้นะปั้งนะ เดี๋ยวทุกคนดูนะอันนี้ได้เป็นเหรียญนะครับผม อันนี้ทุกคนได้เป็นเหรียญนะครับผมนะผมนี่ได้เป็นเงินเขียวเห็นไหม33 บาทจุด84 สตางค์นะครับผม ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่เราจะได้รับเงินเขียวนะครับก็เงินเขียวก็คือจะเข้าตรงนี้เลยนะส่วนเหรียญที่เราได้รับมานั้นนะครับตัวนี้เมื่อกี้เรากดมาจะยัง ไม่เข้ามานะครับผมนะคือมันจะถูกสะสมไปเรื่อยๆเนาะถูกสะสมตรงนี้ไปเรื่อยๆทุกคนนะครับผมนะเราก็ต้องทำภารกิจตรงนี้ให้ครบ200 ครั้งแล้วก็ เราก็จะกดชำระ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้เต็มหรือเปล่าจำนวนนะครับตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้นะครับเขาก็บอกตรงนี้เลยนะ ซึ่งมันก็เหมือนกับแอปพลิเคชันCrazy Rock นะครับผมในตรงนั้นคือเป็นการสะสมเปลือกหอยเนาะแต่ก็ไม่ได้ 100% ที่ผมเคยทำมานะครับผมนะโอเค วันนี้ก็เลยจะมาทดลองอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราจะมาทดลองนะในการถอนเงินสีเขียว 650 บาทตรงนี้ เพราะว่า เมื่อวานเราถอน 320 บาทนั้นไม่มีเงื่อนไขนะ แต่ว่า เห็นเพื่อนๆนะครับ บอกว่ามีเงื่อนไขเข้ามานะครับผมนะบางคนคือมีเงื่อนไขของจุดเรียกว่าเป็นเงื่อนไขจุด 1.2.3 มั้งเนาะเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินแล้วก็มาดูว่าจะมีเงื่อนไขจุดซึ่งต้องทำอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามากดถอนเลยนะครับตรงนี้เนาะ นี่ทุกคนนะครับผมนะเงื่อนไขเข้ามาแล้วทุกคนนะก็คือเริ่มการถอนเงินสำเร็จคำขอถอนเงินของคุณได้รับการยอมรับแล้ว เนื่องจากกองเรือมีกำลังพลไม่เพียงพอ คุณจึงไม่สามารถเข้าถึงช่องด่วนได้ทันที เราได้เปิดใช้งานช่องทางการชำระเงินเสริมสำหรับคุณแล้ว หลังจากผ่านจุดนี่ทุกคนนะที่เพื่อนๆบอกว่าเป็นจุดนะจุดตรวจสูงสุด 10 จุด คุณสามารถถอนได้สำเร็จกดชั้นเข้าใจนะครับ มาดูกันว่าต้องทำอะไรกันบ้างทุกคนนะ โอ้โห นี่ทุกคนนะ ก็ เราต้องนะครับผมนะโอ้มันจะมีการเชิญเพื่อนด้วยทุกคนนะตรงนี้นะครับ ผมมีในส่วนของตรงนี้ 13 ใบรับรองการสำเร็จนะมี 13 ใบเนาะซึ่งใบรับรองการสำเร็จนี้เราหาได้จากไหนนะครับผมนะขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ก็ใบรับรองการสำเร็จนี้ผมหาได้นะจากงานทุกคนนะมาที่งานทุกคนตรงนี้เลยปั้งนะครับ นี่ทุกคนนะจะมีใบรับรองการสำเร็จนะถ้าหากว่าเราทำภารกิจรายวันครบนะครับทุกภารกิจทุกคนเห็นไหมผมทำเสร็จแล้วทุกคนนะไม่นับกับการเชิญเพื่อนนะอันนี้ได้มา1ใบเนาะถ้าเราเชิญเพื่อนด้วยนะตามภารกิจของเขาก็จะได้อีก1ใบด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะเห็นไหมทุกคนนะก็เหลืออีก1คนก็จะได้1ใบทุกคนอันนี้คือการหาใบรับรองตรงนี้นะครับซึ่งใบรับรองนั้นก็สามารถแปลงเป็นเงินเขียวได้เหมือนกันนะครับวันนี้ทุกคนกดตรงนี้นะ ก็คือจะใช้5ใบนะเท่ากับ65บาทซึ่งมันไม่คุ้มทุกคนนะอย่าไปแลกตรงนี้ทุกคนนะเราเอาใบรับรองนะมาเก็บเพื่อว่าจะมาทำภารกิจตรงนี้จะดีกว่าเยอะเลยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็นะเดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบนะตรงนี้เห็นไหมก็จะมีจุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้ก็ 100% ผมแน่ใจว่าถ้าผมใช้ใบรับรองตรงนี้นะครับผมนะใช้ไปนะครับ ตรวจสอบนะ1ครั้งปั้งนะครับผมนะนี่ทุกคนนะ คุณผ่านจุดตรวจแล้วสำเร็จแล้ว1นะครับผมนะการชำระเงินทันทีจะดำเนินการหลังจากผ่านจุดตรวจ10ทุกคนนะ10อันทุกคนนะตรงนี้นะ ผมมีอยู่13นะดูว่าถ้าใช้ใบรับรองโดยที่ว่าผมไม่ได้ ใช้จำนวนการเชิญเพื่อนอันนี้นะครับผมมันจะสำเร็จหรือเปล่าหรือมีเงื่อนไขอื่นเพิ่มเข้ามาทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะแต่ถ้าเราใช้การเชิญเพื่อนตลอดนะทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็มันก็จะสำเร็จอยู่แล้วตรงนี้แหละทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรากดตรงนี้ไปนะครับผมนะนี่ทุกคน ผมจะกดหมดเลยนะครับผมนี่ทุกคน6 7 8ไม่ผ่านทุกคนนะตรงนี้ทุกคนมันต้องใช้3เลยตรงนี้ทุกคนนะ ตรงนี้กดเมื่อกี้ปั๊บนะมัน คุณผ่านจุด8สำเร็จแล้วนะการชำระเงินนะครับนี่ทุกคนนะโอ้โห มันต้องใช้ยิ่งเยอะขึ้นทุกคนนะไม่เพียงพอทุกคนเห็นไหม อันนี้ต้องใช้5อันนะของจุดตรวจ9แล้วก็จุดตรวจ10นั้นไม่แน่ใจว่าต้องใช้กี่อันนะครับผมนะแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ15คนทุกคนตรงนี้นะ ก็ ผมก็นะครับตรงนี้นะก็คือไม่ได้เชิญเพื่อนแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือต้องเป็น15คนเลยทีเดียวตรงนี้ทุกคนนะโคตรโหดมากเลยนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวผมขอทำภารกิจต่อไปนะครับผมในส่วนนี้เนาะก็หวังว่านะครับจะมีโอกาสถอนเงินกับเขาบ้างตรงนี้นะในส่วนของเงินสีเขียวนะครับซึ่งบอกแล้วว่ายากมากนะฉะนั้นก็ถ้าใครนะครับที่จะเล่นแอปนี้เพื่อสร้างรายได้นะครับแนะนำเลยนะถ้าหากว่าเราอยากเล่นแบบว่าไม่ยากเหมือนผมนะก็จะเป็นในส่วนของการ หาเงินสีเหลืองตรงนี้หรือการหาเหรียญนะตรงนี้ก็คือว่าเราเพียงแค่สะสมให้ได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 คะแนนนะครับก็สามารถถอนได้เลยเนาะซึ่ง 1,000 คะแนนนั้นก็มาจากการที่เราทำภารกิจรายวันให้ครบ 620 คะแนนต่อวันนะครับเราทำเพียงแค่ 2 วันนะครับเราก็จะมีคะแนนครบนะ 1,000 คะแนนเนาะเราก็สามารถกดถอนเงินได้นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันทุกคนนะขออนุญาตทุกคนนะเป็นเกมประมาณนี้ทุกคนเกมบังคับรถยนต์นะครับผมนะนี่ทุกคนซึ่งเหรียญที่เราเล่นมานี่ทุกคนเราได้รับเหรียญจากในเกมเห็นไหมทุกคนนะเหรียญตรงนี้มันจะไม่ถูกไปสะสมในบัญชีการถอนเงินเลยนะมันจะไปถูกกัดเก็บไว้นะนี่ได้มา526แล้วก็ตรงนี้ชิ้นส่วนนะเหรียญจะไปถูกเก็บไว้ตรงนี้ทุกคนนะไม่ได้เก็บไว้ตรงนี้อีกทุกคนก็คือมันถูกล็อกอยู่นะซึ่งภารกิจก็โหดเหมือนกันทุกคนนะตามที่ผมบอกเมื่อกี้แหละคือเราต้องสะสมชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับกว่าที่เราจะถอนได้ทุกคนนะ ก็เกมก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้ทุกคนนะถามว่าจ่ายเงินจริงไหมนะผมก็ได้ทำการทดลองนะครับในส่วนของการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ดูนะครับแล้วก็หลักฐานก็มีเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะฉะนั้นก็ ใครที่จะเล่นนะเพื่อเป็นแนวทางจริงๆก็คือถ้าอยากให้มันได้จริงๆได้เร็วจริงๆก็คือตรงนี้ก็คือการถอนที่เป็นเหรียญนะครับส่วนการถอนเงินเขียวมันยากมากทุกคนนะอันนี้ก็ยากเหมือนกันทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครนะครับผมนะที่ต้องการเชิญเพื่อนก็มาที่เมนูนี้ได้เลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับที่ผมตอนนี้ผมเชิญได้103คนนะครับซึ่ง103คนก็ยังไม่เพียงพอในการถอนเงิน650 บาททุกคนนะต้องทำภารกิจต่อไป แต่ผมนั้นมีข้อดีคือว่าผมขยันทำภารกิจรายวันก็ได้สะสมในส่วนของใบรับรองการสำเร็จนั่นแหละทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องรอประมาณ 3-4 วันแหละนะ ถ้าถามว่าผมนั้นได้ทำภารกิจต่อไป 3-4 วันก็ ถ้าหากว่าผมได้วันละ 2 ก็ 3 วันก็ได้ 6 ก็จะผ่านจุดที่ 9 นะ แล้วก็จุดที่ 10 ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เท่าไหร่ทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้เลยทุกคนนะในส่วนของคลิปนี้นะครับ ถ้าใครนะครับผมได้มีความสนใจอยากเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้นะที่ผมจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ วิดีโอนี้ทุกคนนะ ถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วนะครับผมนะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ในส่วนของแอปนี้คุณเล่นแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ถึงด่านเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ ถอนเงินอะไรบ้างถอนเงินเขียวถอนเงินเหลืองอะไรบ้างนะคอมเมนต์บอกหน่อยกันได้เลยในส่วนของคลิปนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ